โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ วันนี้ฝนอาจจะตกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอากาศเย็นสบายมากนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารเที่ยงนะคะ ที่ร้าน จีโน่ Coffee and กาแฟนะคะ มีพี่เจ้าของร้านนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ให้การดูแลต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสะดุดมากเลยนะคะ ก็คือจะเป็นขนมจีนนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ สั่งทานเองนะคะ เขาเรียกขนมจีนหม้อดินนะคะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาขนมจีนเนี่ยเอ่อหน้าตาตัวน้ำเงี้ยวเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ พี่ร้อนไหมเนี่ยหนู หนู หนูหนูเปิดไงหม้อดิน ที่เขาบอกว่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้อง take care yourself โอเค <laughs> take care yourself ก็ได้ มันน่าจะ โอ้ยมันไม่ร้อนอ่ะ เฮ้ยแต่มันร้อนนะคะ โอเคค่ะ อ่ะตัดก่อนตรงนี้ นี้เรามาดูนะคะหม้อดิน หอมมากเลย เป็นน้ำเงี้ยวของชาวบ้านที่ดีนะคะ กำลังจะบอกว่า เมื่อสักครู่เนี่ยได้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 พูดคุยกับพี่นะคะ เจ้าของบ้านที่นี่นะคะเอ่อโฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยเอ่อบีอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรทำกิจการอย่างเงี้ยนะคะ มาประมาณสิบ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 หกปีแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ แล้ว ชุมชนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะ ในเรื่องของ ในเรื่องของการมาทำธุรกิจที่นี่นะคะ ถ้าหากว่านักลงทุนที่ที่อื่นนะคะ ต้องการจะมาซื้อธุรกิจที่นี่ซื้อได้ แต่ว่าทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เราก็จะมาดูผักนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมเจียวก่อน หอมมากบอกนี่เราจะกินแบบวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพริก พริกขั่วพริกขั่วนะคะ คั่วใส่น้ำมันด้วย ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะต้องมีหอมซอย นะคะ แล้วก็พริกแห้ง นี่ นะคะ อันนี้จะ
ต้นหอมผักชี
จะให้แล้วก็ แล้วก็มีต้นหอมผักชีด้วยนะคะ นี่ หอมจริงๆ โอเคค่ะ แล้วเราก็ใส่ อ่าอะไรแล้วนะ นี่ ใส่นิดนึง เสร็จแล้วนะคะ Welcome to แม่กำปอง ร้านจีโน่ ถ้ามาที่แม่กำปองอย่าลืมนะคะ มาทานอาหารที่นี่นะคะ เย้